วันนี้เสนอตอนเว่ยสิงขนาดเล็กขนาดจิ๋วขนาดย่อม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันภาษาจีนครับ และซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ 3 ครับ จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้คำศัพท์วลีประโยคที่น่ารู้มากมายเกี่ยวกับงานบริการครับ และคำศัพท์ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้คือคำว่าเว่ยสิงขนาดเล็กขนาดจิ๋วขนาดย่อม
วันนี้เสนอคำว่าเว่ยสิงเว่ยสิงเป็นคำคุณศัพท์แปลว่าขนาดเล็กขนาดจิ๋วขนาดย่อม ยกตัวอย่างวลีนะคะ 微型汽车รถยนต์ขนาดเล็ก 微型出租车รถแท็กซี่ขนาดเล็ก 微型手工缝纫机จักรเย็บผ้าขนาดจิ๋วสำหรับงานฝีมือ
หลังจากที่ได้ฟังเหล่าซือยกตัวอย่างคำศัพท์วลีกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูสิครับว่าเอาไปใช้ในสถานการณ์จำลองได้อย่างไร
你真会选车，我就喜欢红色的微型汽车。
你喜欢就好，有美女陪同一起去玩儿，我就特别开心了。
哈哈，我也很开心，和你一起去旅游。
OK，准备出发。
คำศัพท์คำนี้นะครับยังนำไปใช้ในประโยคอื่นๆได้อีกครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในช่วงนำไปใช้ได้ประโยชน์
ยกตัวอย่างประโยคนะคะ หากเราจะพูดว่าฉันได้ซื้อจักรเย็บผ้าขนาดจิ๋วมาหนึ่งเครื่อง ภาษาจีนจะพูดว่า我买了一架微型缝纫机อีกครั้งนะคะ我买了一架微型缝纫机และหากเราจะพูดว่าความต้องการรถยนต์ขนาดเล็กในท้องตลาดมีค่อนข้างสูง ภาษาจีนคือ在市场上微型轿车的需求量比较大อีกครั้งนะคะ在市场上微型轿车的需求量比较大。
ช่วงท้ายของรายการนะครับ เรายังคงมีข้อคิดดีๆมาฝากกันครับ ไปชมกันเลย
少儿好学，如日出之阳；壮而好学，如日中之光；老而好学，如秉烛之明。เยาว์วัยใฝ่เรียนรู้เปรียบได้ดังแสงตะวันในยามเช้า ผู้ใหญ่ใฝ่เรียนรู้เปรียบได้ดังแสงอาทิตย์ในเวลากลางวัน วัยชราใฝ่เรียนรู้เปรียบได้ดังแสงเทียนไม่หลับไหล
ก่อนจบรายการเรายังมีสถานการณ์จำลองให้ชมทบทวนกันอีกรอบครับสำหรับวันนี้ผมลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ
你真会选车，我就喜欢红色的微型汽车。
你喜欢就好，有美女陪同一起去玩儿，我就特别开心了。
哈哈，我也很开心，和你一起去旅游。
OK，准备出发。
เพราะมีเธอรู้ใจ เพราะมีเธอเข้าใจ ผ่านเรื่องราวมากมายไม่เคยหวั่น ขอแค่เรา